สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG ดอท คอม ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังที่ ผลิตจากทาง Apple แต่ว่า หลายคนก็คงจะรู้จักในชื่อของ Beats นั่นเองครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Beats Flex ถามว่าทำไมตัวนี้ถึงน่าสนใจ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหูฟังที่ปรับแต่งมาเพื่อ ไม่ได้ใช้งานกับทาง Apple มากนัก และก็ไม่ได้ใช้กับคู่คู่แข่งมากมายเช่นเดียวกัน แต่ราคานั้นเป็นมิตรมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพียงแค่ประมาณ สองพัน มีทอนร้อยหนึ่งนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหูฟังรุ่นนี้จะมีคุณสมบัติที่ดีอย่างไร และน่าสนใจแค่ไหน เขาบอกว่ามีระบบตัดเสียง แล้วก็มีชิปเหมือนกับตัวของ AirPods ที่มีราคาแพงกว่า แต่ราคาของมันนั้นจับได้ง่ายมากที่สุดครับ และนี่นะครับคือหูฟังที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือหูฟังชื่อว่า Beats Flex นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังของทาง Beats รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะมีกล่องประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการชาร์จไฟนะครับ เปลี่ยนจาก Lightning Port ที่เป็นตัวของ Beats X ก่อนหน้านี้นะครับ เป็น Type C แล้วก็ แน่นอนมันจะออกแบบให้ดูแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีความทนทานในเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถที่จะ ชาร์จไฟให้มันได้นะครับ โดย ชาร์จยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมง fast charge นะครับ สิบ นาทีเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ข้างในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้ค่อนข้างครบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดีกว่านะครับ วิธีการแกะก็เหมือนสไตล์กับสินค้า Beats และ Apple นะครับ ก็คือการลอกเทปสีดำข้างบนออกนะครับ พอลอกออกเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะมีกล่องแบบนี้นะครับ แน่นอนว่า สิ่งที่ออกมาได้จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีคู่มือในการแนะนำในการใช้งานแล้วก็ตัวของ วิธีการสั่งงานเบื้องต้นนะครับ ทีนี้เราจะมาเปิดกันนะครับ ก็นี่ครับ ข้างในนี้ก็จะมีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จไฟนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นแบบ ซี ทู ซี นะครับ มีความยาวประมาณหนึ่ง ตรงที่ช่องเก็บอันนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บพวกจุกหูฟังนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ดูเรียบร้อยงานดีใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าคู่มือของมันก็จะถูกซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ก็หนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นของ Android นะครับ จะมีแอปให้โหลดด้วยนะครับ แบบนี้ แล้วก็สติกเกอร์ Beats มีคู่มือนะครับมาให้ เนี่ยหน้าตาของมันนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ และพระเอกของเราตัวจริง นี่ครับ Beats Flex ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ตัวของก้านที่สามารถที่จะสวมใส่ได้พร้อมกับปุ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันดีกว่าครับ รูปร่างหน้าตาของ Beats Flex นะครับซึ่งครั้งนี้คำว่า Flex ของมันก็คือเราสามารถที่จะใช้งานได้กับทั้ง Android และ iOS นะครับ โดยเริ่มต้นจากตัวหูฟังกันก่อนนะครับหูฟังก็จะเป็นลักษณะ in-ear แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ แยกร่างก็คือเป็นการเล่นเพลงและหยุดเพลงแบบนี้นะครับหรือจะปิดก็คือเป็นแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวก้านของมันนะครับก็จะเป็น ก้านแบบนี้นะครับไว้สวมคอเป็นแบบ necklace นะฮะ necklace แบบนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่า ออกแบบได้ดีมากนะครับแต่ว่าทีละฝั่งว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับสำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มเฉพาะการเปิดเครื่องเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อกันบ้างละเป็น ยู เอส บี Type C นะครับก็คือตามพอร์ตที่ให้ แล้วก็ตามคู่มือที่บอกนี้มีโลโก้ Beats นะครับ พร้อมกับปุ่มเป็นการเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ ฝั่งนี้ ตัวสีดำนั้นจะเป็นการใช้ไมโครโฟนนะครับเป็นไมโครโฟนของเครื่องนะครับ กดไม่ได้นะครับแล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับสารพัดประโยชน์ทั้ง กดหนึ่งครั้งรับสายกดหนึ่งครั้งเล่นเพลง กดหนึ่งครั้งหยุดและกดค้างไว้สำหรับการเรียก ระบบ Assistant นะครับสามารถสั่งได้ทั้ง ตัวของ Android แล้วก็ iOS นะครับเรียกได้ว่า Beats นั้นพยายามทำตัวเองเป็น Universal มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าทางของ Apple เองก็เริ่มมีสินค้าที่เป็นตัวเองมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับเนื่องจากหูฟังตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับรวมถึง iPadOS ด้วยนะครับมันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้แต่ว่าอันนี้คือครั้งแรกของ ตัวของระบบบริการของ Apple นะครับก็คือเราสามารถกดปุ่มค้างไว้ถ้าไฟขึ้นกระพริบแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันพร้อมที่จะ pairing นะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะแตกต่างกันระหว่างของ ทางฝั่ง Apple แล้วก็ฝั่ง Android นะครับนั่นก็คือว่าถ้าเป็น Android เองนะครับจะต้องมีการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับซึ่งแอปพลิเคชันที่ว่านั้น ก็มีชื่อว่า Beats นั่นเองนะครับ Beats เป็นอย่างนี้นะฮะ เราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยโปรแกรม Beats เองนะครับมีพื้นที่ที่ใช้แค่ สิบแปด เมกะไบต์เท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคุณสามารถที่จะติดตั้งแล้วก็โหลดมาใช้ได้ทันทีนะครับโดยที่ตอนนี้คือต้องให้หูฟังกระพริบก่อนนะครับหลังจากนั้นเราเข้าแอปพลิเคชันครับพอเข้าแอปเสร็จปุ๊บนะครับเราก็กด get started นะครับ ส่งไหมส่งนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะเลือกเป็น ตรงนี้ได้นะครับ เรามันจะขอสิทธิ์ ทีนี้ตัวของหูฟังนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทั้งหลากหลายรุ่นนะครับ ก็คือมีทั้ง Beats Flex มีทั้ง Power Beats มี Power Beats Pro มี เยอะแยะครับ เรียกได้ว่าเต็มไปหมดเลยนะครับ รุ่นปัจจุบันนี้ได้หมด Beats X ก็ยังได้นะฮะ เราเลือก Beats Flex ครับ ตอนนี้ Beats Flex ก็จะขึ้นว่าเป็นบอกว่า เอ้ย ตอนนี้เป็น power on นะครับ แล้วก็ถ้ากด hold button ไว้สัก ห้า วินะครับ มันก็จะจะ start ในประมาณนั้น นี่ครับ แล้วก็ tap to connect แต่ถ้าไม่ขึ้นจริงๆนะครับ เราเข้ามาที่ตัวของ setting ในตัวเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเลือก Beats Flex เลยนะครับ แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ กดโอเคครับ แล้วมันก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ส่วนโปรแกรมนะครับ ก็มีหน้าที่ก็คือว่าจะดูว่า เอ้ย มีแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ตั้งค่า auto ได้ไหม แล้วก็มีการที่เราสามารถใส่ข้างใดข้างหนึ่งแล้วพูดคุยสนทนาได้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อมันได้ สมมติว่า เอ้ย กลัวซ้ำอ่ะ ก็เพิ่มไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็ register การรับประกันนู่นนี่อะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ คือถ้าเป็นของ Apple เนี่ย มันคือจะ register ให้อยู่แล้วนะครับ และถ้าเรากลับเข้ามาใหม่ มันจะกลายเป็นหน้าตาสีที่ตามหูฟังนะครับ หูฟังก็จะเป็นในลักษณะสีแบบนี้ โห จัดจ้านดีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานกันนะครับ เราจะลองทั้งมือถืออย่าง Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra และ iPhone สิบสอง Pro Max ว่าเสียงออกมาเป็นอย่างไรกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองกับหูฟังตัวนี้ครับ Beats Flex นะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้น หนึ่ง สวมคอเข้าไปนะครับ เหมือนกับสวมสร้อยคอปกตินะครับ หน้าตาอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ ว่ามันจะคล้ายกับทาง Beats X เพียงแต่ว่าระบบชาร์จไฟนั้นเปลี่ยนไปนะครับ จากนั้นเราแยกนี้ออกนะครับ พอแยกหูฟังนี้ออกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เอาหูของคุณนั้น ใส่เข้าไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าที่ผมดูครับ คือถ้าใส่กลับด้านนะครับ มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าไอ้จุกเนี่ย มันจะไม่เข้ากับหูคุณนะครับ จุกก็คือจุกเอียงๆอย่างนี้นะครับ อ่ะ ผมจะลองใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือการใส่ข้างซ้ายมือนะครับ ถ้าจุกใหญ่ไปหรือจุกเล็กไปหรือคุณไม่ใส่ว่าใส่ได้นะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนจุก ซึ่งมีจุกอยู่ในกล่องนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายมากนะครับ อ่ะ ปรากฏ เอ้ย มันเข้าพอดีเลยนะฮะ อืม ถือว่าลงตัวมากๆเลยทีเดียว อ่ะ ทีนี้คือจุดเด่นของมันในสิ่งแรกนะครับ นั่นก็คือความที่มันเป็นแบบ in-ear และเป็นสปอร์ตนะครับ ก็เลยทำให้คุณสามารถที่จะใส่มันแล้วก็เนี่ยกดกดให้มันลงลงหูได้ตลอดเวลานะครับ เนี่ยมันจะสามารถที่จะใช้งานได้อย่างดีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อก็ง่ายๆครับ เราเปิดหูฟังปุ๊บ มันก็จะมีตืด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 นั่นคือเสียงในการเปิดนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังมีชิปชื่อว่า Apple ดับเบิลยู หนึ่ง สำหรับคนที่คุ้นเคยกับทางหูฟังของฝั่ง Apple อยู่แล้วนะครับ ตัวอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์ที่จะเพิ่มในเรื่อง การทำงานกับ iPhone ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังเพลงและอะไรต่างๆเนี่ยมันจะลงตัว แต่ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทดลองในการฟังอยู่นะครับ ซึ่งเพลงที่ผมจะฟัง ก็คือเพลงนี้ครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ผมฟังบ่อยแล้วก็มีเรื่องของคุณภาพเสียงที่เรียกว่าดีนะครับ แต่จุกตอนนี้ที่ผมใช้เป็นจุกระดับมีเดียมนะครับ เลยผมจะใช้ระดับเสียงนะครับ อยู่ประมาณเบอร์เกือบสุดนะครับ ตอนนี้เสียงนะครับก็คือจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ สิ่งที่ผมได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ก็คือเสียงนั้นร้องคมชัด แล้วก็เบสนั้นถือว่ากำลังมาใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งเพลงที่ผมเปิดนั้นจะเน้นเรื่องของเสียงนักร้องค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องดนตรีที่เป็นประเภทพวกสาย แต่จะไม่ค่อยมีเบสเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเพลงให้มันมีเบสหนักขึ้นดีกว่านิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องเลือกเอาเป็นพวกแบบร็อกร็อกนิดนึงนะฮะ ก็ เทรนครับ เท่าที่ลองฟังนะครับ เป็นเพลงที่มีจังหวะที่ดีนะครับ แล้วก็ กำลังเสียงนั้นมีความที่ขับออกมากำลังดีใช้ได้เลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่า ตัวของหูฟังตัวนี้ก็มีเรื่องของกำลังที่ขับดี แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนจุกให้มันไม่ต้องแบบดันกับหูผมมากขึ้นนะครับ เป็นจุกที่เล็กลงนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันต่อเลยครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนจุกนะครับ คุณทำได้ง่ายมากครับ ดึงจุกนี้ออกมานะครับ ดึงแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะครับ มันไม่เจ็บ แล้วก็คุณเอาจุกที่คุณนั้นเอาออกมาจากกล่องนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ โดยการกด พอกดให้มันอยู่นะครับ มันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ เบอร์นี้อ่ะแล้วก็ผมจะลองเปลี่ยนอันหนึ่ง คือลองปรับเป็นในรูปแบบที่คุณใช้กับหูฟังทั่วไปเนี่ย มันก็จะทำให้รู้ว่า เอ้ย คุณ เหมาะกับหูตัวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าศูนย์ Apple นั้นก็มีรุ่นนี้ขายอยู่นะครับ ก็ลองไปดูได้ หรือตัวแทนจำหน่ายอย่าง อาร์ ที บี อะไรพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ อ่ะ ผมก็ลองดู โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนจุกทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บจุกเดิมก่อนนะฮะ อ่ะ พอเปลี่ยนเป็นจุกที่เล็กลงสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ นั่นก็คือ อ่ะ ใส่เข้าไปนะครับ มันก็แทงมากขึ้นนิดนึงนะฮะ แต่ว่ามันอยู่กับหูผมเลย มันเหมาะกว่านะฮะ พอเหมาะกว่าแล้วอ่ะ แล้วผมจะมาลองฟังเพลงเดิมนะครับ เพลงที่ผมฟังค้างไว้คือเทรนนะครับ สิ่งที่ผมได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของคุณภาพเบสที่มาเต็มมาก แล้วก็เสียงนักร้องนะครับ ที่เรียกได้ว่ามาแบบ หนักแน่นเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็คือมีเรื่องของระบบชิปที่ประมวลผลของเสียงนะครับ ได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ ก็ทำให้หูฟังตัวนี้นั้นเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะใช้งานได้ราบรื่นนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าแบตเตอรี่ของมันนั้น อย่างที่ในกล่องบอกไปนะครับ ก็คือชาร์จแค่แป๊บเดียวนะครับ ใช้ได้ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะครับ เพียงแค่ สิบ นาที แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องสูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นอีกหูฟังหนึ่งที่สามารถใช้ได้ทั้งวันนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นอีก Gadget ตัวหนึ่งที่เรียกว่าน่าใช้มากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีราคาที่ friendly กับกระเป๋าตังค์พร้อมกับสีสันให้คุณได้เลือกมากมายครับ แล้วไมโครโฟนของมันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดลองทั้งสองสถานการณ์นะครับ โดยจะเป็นมือถือทั้งสองเครื่องเลยนะครับ ก็คือตัวของ Android นะครับ แล้วก็มือถืออย่างตัวของ iPhone เช่นเดียวกันนะครับ ว่ามันมีความเหลื่อมล้ำของฟีเจอร์มากน้อยแค่ไหนครับ ทดสอบในการอัดเสียงนะครับ อันนี้ใช้ Beats Flex นะครับในการอัด แล้วก็อยู่ในสภาพเป็นห้องนะครับ ซึ่งตอนนี้ห้องนั้นไม่ได้เปิดแอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ จะมีแค่เสียงเช่น ผมเป็นการกดปิดเปิดสวิตช์ไฟเฉยๆนะครับ ก็จะได้ยินเสียงของการปิดเปิดสวิตช์ไฟอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกสภาพหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมข้างนอกนั่นเองครับ อันนี้ทดลองในการอัดเสียงด้วยใช้ไมโครโฟนของ Beats Flex นะครับ ในสภาพแวดล้อมอยู่ภายนอกนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ลองดูว่าถ้าสมมติว่าเราพูดในสภาพแบบนี้นะครับ คุณจะได้ยินเสียงผมชัดเจนอยู่หรือไม่นะครับ แต่ถ้าที่รู้คือถ้าที่ผมดูจากมือถือเนี่ยกราฟค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ Beats Flex นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการหูฟังที่เป็นแนวสปอร์ตอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าตัวนี้นั้นก็ออกแบบมาเพื่อการออกกำลังกาย แล้วก็มีจุกที่มีการปรับได้หลากหลายรูปแบบแถมยังสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมง ชาร์จไฟด้วย Type C แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบบ Quick Charge ได้ในเวลาแค่ สิบ นาทีใช้ได้ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ถือว่าเป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มีหน้าตาที่โดดเด่น สีสันที่มีให้เลือกเยอะกับราคา หนึ่งพั พันเก้าร้อย บาทถ้วนนะครับ ซึ่งนอกจากทาง Apple แล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ ซื้อหากันได้ทางตัวแทนจำหน่าย อย่างเช่น อาร์ ที บี หรือจะเป็น Apple Store หรือว่าจะเป็น ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้ เรียกได้ว่า เป็นมิตรทั้งราคาแล้วก็การเข้าถึงรวมถึงมีเซ็นเซอร์ที่เรียกว่าฉลาดมาก เป็นหูฟังรุ่นที่ราคาจับต้องได้ แล้วก็ทำให้คุณดู smart มากขึ้น แล้วก็ออกกำลังกายได้อย่างสบายๆครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมไปอ่านบทความหลังจากที่เราได้ทดลองใช้งานกันอีก part หนึ่งที่จะละเอียดขึ้นใน part ของบทความในเว็บไซต์ ไอ ที คูลแก๊ง ดอท คอม โดยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยสำหรับคนที่สงสัยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ